อ้าวสวัสดีครับ อยู่กับช่องบุญส่งแบคโฮครับ วันนี้เราเสร็จแล้วครับ นี่ฮะแปลงที่มาเก็บงานเมื่อวานเสร็จแล้ว นี่ครับแต่งลบก็ไม่ได้ตรงมากครับเอาแค่พอได้ครับตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตรงอะไรมากมาย เอาแค่พอได้ เพราะที่ปลูกผักอันนี้ปลูกใบบัวบกครับ โน่ส่วนใบบัวบก ตรงนี้อย่างที่บอกครับตรงนี้อยู่วัดบึงลาดสวายครับเนี่ยนี่ เนี่ยหน้าดินล้วนๆครับอันนี้ก็ขุดหลุมให้ ควานให้ขุดหลุมครับขุดหลุมปลูกผักครับไม่ไม่ใช่ปลูกผักปลูกต้นไม้ อันนี้มันกี่มันใหญ่ครับเวลาเฉาะเฉาะแล้วก็เอี้ยวไปหน่อย เนี่ยเสร็จแล้วครับ เนี่ยหน้าดินครับใช้ไมโครปาดครับเสร็จแล้วเมื่อวานที่ดำโดนกองไว้เสร็จหมดแล้ว ครับประมาณนี้ครับเราเก็บงานได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เนี่ย ตรงนู้นขาดหน่อยฮะให้เติม เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นเทรลเลอร์รอแล้วครับ พอดี อาจารย์ช่วยไม่อยู่ครับก็เลยขึ้นอ่าเทรลเลอร์ไว้รอก่อน เนี่ยก็จะมีรถดินวิ่งผ่านครับนี่ฮะ ลากพ่วงครับ หน้าดินได้สวยครับ จากอยุธยาเหมือนเดิมครับอันนี้อีกชุดหนึ่งครับ วิ่งผ่านฮะ ตอนนี้ต้องวิ่งเบาครับเขตชุมชน นี่ครับ เดี๋ยวไปดูหน่อย อันนี้ใช้ไมโครปรับครับเมื่อกี้ปาดปรับ เนี่ยครับถ้าเกิดเป็นเพื่อนพี่ๆ ท่านใดที่ขับรถเป็นใหม่ๆก็ ทำได้ขนาดนี้ก็ ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วครับใช้ได้แล้วมันไม่ยากหรอกครับ อยู่ที่เราครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเราต้องย่ำข้างก่อนครับ นี่ฮะเดินย่ำข้างก่อนเดินย่ำข้างนี้ก่อนเดินย่ำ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 เสร็จแล้วดึง slope ครับมันจะคมฮะ นี่ดินมันแห้งดินเป็นก้อนครับกดยากมันจะโค้งๆหน่อยจะไม่ซีเรียสครับดีที่แน่นอย่างเดียว อ่าโอเค ส่วนด้านนี้ก็แต่งไม่ได้ครับ ก็ต้องตามสภาพไปมันแต่งไม่ได้ อ่าติด แค่นี้ก็โอเคแล้วครับนี่ครับใช้กี่ปาดปรับเอาครับแทรกเตอร์ไม่ต้องใช้ครับ นี่ แต่ท่านใดมีแทรกเตอร์ก็โอเคใช้แทรกเตอร์ที่เราไม่มีครับใช้ไมโครปรับ มันจะเร็วครับ ใช้เปลี่ยนวิธีปาดจะเร็วกว่าวิธีฟันหน่อย ในฐานะที่รถเราช้าครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ผมจะย้ายไปแปลงโคตรออกนา เสียนมมาแล้วครับโอเคครับสวัสดีครับ